สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเรื่องเล่าภูมิใจไทย รับปีพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ วันนี้เรื่องเล่าภูมิใจไทยก็จะเอาเรื่องราวดีๆมานำเสนอต่อท่านผู้ชม อีกเช่นเคยครับ คงเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าหลังจากที่ พรรคภูมิใจไทยได้มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ เราก็ได้กรรมการบริหารพรรคไปทั้งหมดครบถ้วนแล้วนะครับ หลังจากนั้นเอง หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูล ก็ได้มีการลงนามในคำสั่งแต่งตั้งกรรมการ ขึ้นอีกสามชุด ชุดแรกนั้นมีชื่อว่าเรียกกันว่าเป็นชุดยุทธศาสตร์ของพรรคนะครับเรียกกันง่ายๆแบบนี้ และชุดที่สองเป็นชุดที่ ทำหน้าที่ในการทำประชาสัมพันธ์ให้กับพรรคภูมิใจไทย และชุดสุดท้ายชุดที่สามนี้ครับ เป็นพรรค ที่พูดถึงเรื่องของกฎหมายและก็นิติบัญญัติ วันนี้เราจะคุยกับประธาน คณะทำงานด้านกฎหมายและนิติบัญญัติของพรรคภูมิใจไทยคุณยืนหยัดใจสมุทรครับ ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุริยงครับ
ถือเป็น พรรคคณะทำงานชุดแรก ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยในวันนี้นะครับกับภูมิใจไทย
โอ้ถือว่า ถือว่าเป็นเกียรติและก็โชคดีมาก
ครับ ครับ
ที่ได้มาพูดกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ต้อนรับปีใหม่
ท่าน ใช่
ครับ
ท่านท่านผ่านงานด้านกฎหมายมาเยอะ
ครับ
เยอะมากโดยประวัติที่ผ่านมา
พอ พอสมควรฮะคือเป็นอัยการมา ยี่สิบเจ็ด ปี
ครับ
แล้วก็มาเป็นรองผู้ว่าการ ฝ่ายกฎหมายของการทางพิเศษอีก ก็ประมาณเก้าปี
ครับ
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำเรื่องกฎหมายต่อมาอีก หลายปีนะครับ จนกระทั่งว่ามาถึงที่ภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
ครับ
คิด ลำดับวางแผนการทำงานในพรรคหรือยังไงฮะเพราะว่าเรื่องกฎหมายมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าโอ้จะเสนอกันง่ายๆ
คือเป็นนโยบายจาก คณะกรรมการบริหารเนี่ยนะฮะ อยากจะให้ พรรคภูมิใจไทยในภายใต้คณะกรรมการบริหารชุดใหม่เนี่ย เพิ่มบทบาท ของพรรค ทางด้านนิติบัญญัติให้มากขึ้น
ครับ
นะครับ คือปกติก็ทำอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่ามันเป็นการทำในลักษณะ คือ ไม่ไม่เชิงรุกเท่าที่ควรก็คือว่าเขายื่นเราก็ยื่นร่างพรบเข้าไปบ้างอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็มีร่างร่างหลายๆฉบับที่เราเสนอก่อนเขาก็มีถ้าที่ผมทราบนะก่อนที่ผมจะมา
อืม ครับ
แต่หมายความว่านโยบายใหม่ก็คือว่าให้ทำเชิงรุกมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ไปศึกษาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน อาจจะโดยผ่านทางท่านสสต่างๆที่นำมานำเสนอ
ฮะ
ว่าเออทางประชาชนอยากจะเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ถูกแก้ไข
ครับ
ถูกกำจัดความเดือดร้อนโดยอาศัยกลไกทางนิติบัญญัติ
ครับ
ครับ
ท่านท่านตั้ง ความหวังตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้นปีหนึ่งต้องทำกฎหมายกี่ฉบับไปกี่ฉบับอย่างนี้ได้คิดแบบนี้ไหมหรือไม่ไม่จำเป็น
อ่าไม่ไม่ได้คิดแบบนั้นครับ
ครับ
คือเราเอาความจำเป็นเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยเป็นตัวตั้ง
อืม
เพราะเราก็จะใช้วิธีว่าหาข้อมูลข่าวสารหลายๆทาง อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าทางหนึ่งก็คือจากทางท่านสสของพรรค
ครับ
ท่านก็จะนำปัญหามาให้เรา ทางหนึ่งเราก็ได้จากสื่อต่างๆที่เขานำเสนอปัญหาผ่านมา
ครับ
ใช่ไหมขณะเดียวกันคณะทำงานเราก็ก็ขบคิดประชุมปรึกษาหรือกันว่าเออขณะนี้ เราน่าจะมีปัญหาอะไรดังด้านกฎหมายที่ต้องมีการแก้ไขปรับปรุงกันบ้าง
ในใจตอนนี้ คิดไปแล้วหรือยังครับว่าจะเสนออะไรเป็นอันดับหนึ่งสองสามในการเสนอร่างกฎหมายแก้ไขกฎหมายตรงนี้ครับ
จริงๆแล้วตอนนี้ ทางทางที่ประชุมสสพรรคนะฮะก็มีมติกันไปแล้วนะฮะว่า ปีใหม่นี้ จะให้ของขวัญกับพี่น้องประชาชน โดยการเสนอแก้ไข พระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราชสองสี่แปดสี่มาตราเจ็ดนะครับ
ครับ
ไอ้ตัวร่างกฎหมายนี้ก็ผ่านความเป็นชอบของที่ประชุมพรรคไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
คาดว่า คงไม่กี่วันก็จะได้เสนอต่อสภาผู้แทน
ครับ
นะครับ เหตุที่ไปจับเรื่องป่าไม้ขึ้นมาก่อนเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ ทางพรรคภูมิใจไทยก็ได้เสนอร่างพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติเข้าไปแล้ว
อือฮึอือฮึ
นะฮะ ทีนี้มันก็เป็นชุดของมันนะฮะ
ครับ
มีพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติจริงๆแล้ว แม่บทจริงๆคือพระราชบัญญัติป่าไม้
ครับ
พุทธศักราชสองสี่แปดสี่
ครับ
แล้วก็มีพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
อือฮึ
พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ
ครับ
พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแล้วก็พระราชบัญญัติสวนป่า
อ่ามันจะเป็นประมาณสี่ห้าชุด
มันมีห้า ห้าห้า
ครับ
ทีนี้ เมื่อพรบอุทยานแห่งชาติไปก่อน เมื่อผมมารับงานนี้ผมก็เลยบอกงั้นก็ต้องแก้ไขพรบป่าไม้เป็นลำดับต่อไป
ครับ มาตราที่ท่านพูดถึงคือมาตราเจ็ด
มาตราเจ็ด
คือเน้นที่พรบพรบป่าไม้
ครับ
สองสี่แปดสี่
ครับ
ซึ่งไม่เคยมีการแก้ไขมาเลยหรือไงฮะ
กฎหมายฉบับนี้เขาแก้มาเรื่อยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการแก้ไขเนี่ยเขามักจะแก้ โดยเน้นเรื่องการป้องกันการบุกรุก ทำลายป่า แล้วก็แก้ไขเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีความสะดวก
อืม
ในการป้องกันปราบปราม
ครับ
จนกระทั่งว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยที่ถือว่า จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
และท่านก็ใช้อำนาจออกจากเป็นแนวแนวเผด็จการ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เห็นว่าเออ ต้นสักต้นยางซึ่งเป็น ไม้เศรษฐกิจเนี่ย ถูก ทำลายกันมากในป่า
ครับ
เพราะท่านอยากจะควบคุมให้มันเข้มงวดกวดขัน
อือฮึ
ก็เลยแทนที่จะควบคุมไม้ในป่าห้ามตัดห้ามโค่นห้ามอะไรนะ ท่านก็คุมมาถึงว่าแม้ไม้ในที่ดินของเอกชน
อืม
ก็คุมด้วย
อืม
แล้วก็ก็เลยออกกฎหมายมาตราเจ็ดว่า ไม้สักและไม้ยางใน ไม่ใช่ในป่าเมื่อก่อนในป่าใช้คำในป่าก็แก้ตัดคำว่าในป่าออก ไม้สักในยางไม้ยางไม่ว่าขึ้นอยู่ที่ใด ทั่วราชอาณาจักร
ครับ
ให้ถือว่าเป็นไม้หวงห้ามประเภทกอ
คือคำไม่มีคำว่าในป่าเพียงคำเดียว
ตัดคำว่าในป่าแล้วก็ใช้คำว่า
ก็เลยจะกลายไปทุกทุกที่ทั่วราชอาณาจักรไปซะ
ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าในที่กรรมสิทธิ์สิทธิครอบครองอะไร
จะอยู่ในที่ของใคร ครับ
ก็เป็นไม้หวงห้ามประเภทกอหมด
อ๋อ อือฮึ
ทีนี้ มันก็เดือดร้อนนะครับ
ครับ
เพราะกลายเป็นว่าใครเนี่ยคือคนกรุงกรุงเทพอาจจะไม่รู้สึกเรื่องพวกนี้นะฮะแต่คนต่างจังหวัดรู้สึก
อืม
เพราะบางทีเขาก็มีมีเรือกสวนไรนา
ครับ
แล้วในเรือกสวนไรนาเนี่ยก็มีต้นยางขึ้น
อือฮึ
ต้นยางนี่คือต้นยางที่เขาจะแปรรูปมาทำบ้านสิ่งปลูกสร้างอะไรพวกนี้หรือมีต้นสักขึ้นหรือว่าปลูก
ครับ อืม
นะครับ
ทำอะไรไม่ได้เลย
กลายเป็นว่าเป็นไม้หวงห้าม
ถ้าถ้ายังเป็นอยู่ไหมตามกฎหมายฉบับนี้
อ่าเป็นไม้หวงห้ามประเภทกอ จะตัดจะโค่นจะแปรรูป จะแม้ตัดแต่งกิ่ง
ฮะ
ก็ไม่ได้ ผิดหมดต้องขออนุญาตหมด แล้วก็มี ต้นเล็กๆงอกขึ้นมา จะไปขุดมาใส่ถังใส่ถุงพลาสติกถุงที่เขาใช้สำหรับเพาะปลูกเพาะชำนะก็ไม่ได้
ครับ
ทุกอย่างไม่ได้หมด
อืม
แต่ว่าเรื่องเล็กๆไม่เป็นไรแต่ว่าพอเขาจะอยากจะ ตัดโค่นมาทำบ้านซ่อมบ้าน
ครับ
ไม่ได้ทั้งไม้สักไม้ยางนะฮะ
ครับ
ตัดโค่นมาแล้วแปรรูปก็ต้องขออนุญาตก่อน หรือว่า โค่นมาแล้ววางอยู่เฉยๆเป็นไม้ท่อนไม้ซุงก็ต้องขออนุญาต
อือฮึ
จะนำเคลื่อนที่จากตรงนี้
ก็ต้องขออนุญาต
ทุกอย่างต้องขออนุญาตหมด
ครับ
แล้วโทษหนักฮะ
อืม
โทษมันถ้าว่าฝ่าฝืนไม่ขออนุญาตเนี่ย
ครับ
โทษจำคุกถึงสิบ สิบห้าปี
มันเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับท่านคือสมัยนั้น มันมีความจำเป็นที่ว่า ใครจะไปบุกรุกป่าใครจะไปเอาไม้พวกเหล่านี้ไปทำประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์อะไรต่อมีอะไรอย่างนี้ทำทำไม่ได้นี่คือเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับก่อน
ต้องการคุ้มครอง ต้นไม้ไม้สักไม้ยาง
ฮะ
ในป่า
ครับ
รวมทั้งไม้อื่นด้วยนะในป่านะฮะ
ครับ
ก็คือว่าคล้ายๆว่าป้องกันไม้ในป่าแต่ขณะเดียวกันก็เกรงว่า
อืม
จะมีการเอาไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์
ครับ
ในที่สิทธิครอบครองเนี่ยมาสวมรอยเป็นไม้ เอาไม้ในป่ามาสวมรอยเป็นไม้ในบ้าน
อืม
เอาไม้สวมจากในป่ามาสวมรอยอันนี้ไม้จากบ้าน
ครับ
ก็กลายเป็นว่าป้องกันมาเลยว่าไม่ว่าไม้ที่ไหนละถ้าเป็นไม้สักไม้ยางเนี่ยห้าม
อืม
ห้ามทำกิจกรรมทุกอย่าง
ไม้ของผมในบ้านผม
ครับ
ก็ทำไม่ได้ต้องขออนุญาต
ไม่ได้ตัดฟันไม่ได้อะไรทุกอย่าง ถ้าฝ่าฝืน
ครับ
มีโทษจำคุกถึงสิบห้าปี
ครับ
นะฮะขั้นแรงที่สุดมันถึงสิบห้าปี ไม้นั้นริบ
อืม
นะฮะ ทีนี้ก็กลายเป็นว่า ถ้ามองกันแบบปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ครับ
กฎหมายนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
ขัดรัฐธรรมนูญสองมาตราก็คืออย่างน้อยสองมาตราหนึ่งก็คือว่า หนึ่งสิทธิ ในทรัพย์สิน คุณมา จำกัดสิทธิในทรัพย์สินของเขาเขาจะทำอะไรในสิทธิทรัพย์สินไม่ได้เลยทั้งๆที่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะ
ครับ
กรรมสิทธิ์ในทุกอย่างเนี่ยมันมีหกอย่างที่จะทำได้เผาทิ้งก็ได้ทำร้ายก็ได้จำหน่ายจ่ายโอนอะไรก็ได้
ครับ อืม
แต่นี่ไม่ได้สักอย่างหนึ่งนะ สอง เสรีภาพในการประกอบอาชีพ สมมติคุณจะตัดขาย
อืม ครับ
ก็ห้าม คุณทำไม่ได้
ครับ
ถ้าพูดภาษาปัจจุบันเนี่ยกฎหมายนี้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญนะ ใช้บังคับไม่ได้แต่เผอิญว่าคนที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็คือคนที่ถูกคดี
อืม
ถูกคดี
อืม
ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่ถูกคดีเนี่ย
ครับ
เขาไม่คิดจะต่อสู้ละ เพราะว่าเขาตัดจริง
ครับ
ตัดจริงก็รับสารภาพมันก็จบกันแค่นั้น
ครับ
เรื่องมันก็ไม่ถึงศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
ครับ
ก็เลยไม่มีใครหยิบตรงนี้ขึ้นมา
ไม่มีใครหยิบ
ผมเรียนถามนิดหนึ่ง เอ่อ นอกจากว่ามันจะไปอาจจะไปขัดรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับ ผมย้อนกลับมาตรงเจตนารมณ์ในการแก้
ของเราใช่ไหมฮะ
ครับ ในการแก้ตรงนี้นี่ แก้แล้วใครได้ประโยชน์ครับ
เอ่อคือแก้แก้ไม่ให้ไม่ให้เป็นไม้หวงห้ามพวกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทุกอย่างมันก็เหมือนว่าเหมือนต้นไม้ทั่วๆไป
อืม
คุณจะตัดจะโค่นจะค้าจะขายจะนำเคลื่อนที่จะครอบครองไว้อะไรต่างๆทำได้โดยเสรี
ครับ ฮะ
ไม่ต้องไปเที่ยวขออนุญาตใครเมื่อก่อนถ้าจะขออนุญาตนะนะต้องขอผู้ว่าราชการจังหวัด
ฮะ ครับ
นะครับ แล้วเขาจะอนุญาตเฉพาะไม้ที่มันจะล้มทับบ้าน
อา
ถ้ามันอยู่ห่างไกลบ้านก็ไม่อนุญาตอีก
ๆ ครับ
ไม้ต่ำกว่าขนาดจำกัดก็ไม่อนุญาตอีกคุณจะเอามาทำเสาบ้านก็ไม่ได้
ฮะ
ถ้าจะขอต้องขอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โอ้
ชาวบ้านมันเดือดร้อนขนาดไหนแล้วต้องเสียค่าภาคหลวงอีกนะฮะ
ครับ ฮะ
เสียค่าภาคหลวงครับ เงิน ต้นไม้ของตัวเองเนี่ยต้องจ่ายเงินให้กับหลวงอีก
ปัญหาเหล่านี้นี่เกิดขึ้นเยอะไหมครับ ใน ในต่างจังหวัดของเรา
คือถ้าพูดว่าเยอะเนี่ยผมว่าเขาต้องเยอะเพราะว่าอะไรฮะเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะ
ครับ
ไม้ยางหรือไม้สักที่อยู่ในที่ของคนเนี่ยมันก็ยังมีกระจัดกระจายทั่วไปนะบ้านละต้นสองต้นห้าต้นสิบต้นนะนะ
ฮะ
แล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ย ตอนหลังก็เกิดเหมือนจะเป็นแฟชั่นขึ้นมาอีกว่า คนเนี่ยพอมีบ้านแล้วถ้ามีพื้นที่หน่อยจะปลูกไม้สัก
ครับ
จะซื้อไปปลูก
อืม
ซื้อไม้ยางไปปลูกเพราะเห็นว่ามีการส่งเสริมกัน
ทนทานนะครับครับ
ส่งเสริมกันแล้ว แต่ว่าพอปลูกแล้วเนี่ยถ้ากฎหมายนี้ยังอยู่เนี่ยจะกลายเป็นว่าเป็นอุปสรรคที่เขาจะนำมาใช้ประโยชน์ในอนาคต
อือฮึ
ณปัจจุบันคนที่มีไม้สักไม้ยางที่อยู่ในเกณฑ์ที่นำมาแปรรูปได้เพื่อใช้สอยในครัวเรือนเนี่ยก็เยอะแยะไป
ครับ
หรือต่อให้ขายต่อไปก็ตามเนี่ยก็มีเยอะ
ครับ
อาจจะมีไม่มากเป็นเป็นเป็นร้อยเป็นพันอะแต่สองต้นสามต้นห้าต้นสิบต้นเนี่ยเขามี
ครับ
ในชนบทนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนที่มีพวกไม้สักไม้ยางอยู่บนที่ของตัวเองเนี่ยจะได้ประโยชน์จากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มาก
อืม
ถ้ามันผ่านสภานะฮะถ้าตราเป็นกฎหมายแก้ไขออกมาได้เนี่ยจะได้ประโยชน์ก็คือว่า
ครับ อืม
ต่อไปนี้จะไม่ต้องมีการขออนุญาต
ครับ
ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะทำโค่นตัดไปแปรรูปเพื่อทำประโยชน์อะไรเพื่อค้าเพื่อขายขายต่อไปอะไรหรือเอามาทำเฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งสิ้นเนี่ย ไม่ต้องขออนุญาต
มัน มันจะไปทำให้ไอ้เรื่องของ ของการตัดไม้สัก ตัดไม้ยางมากขึ้น ๆ อย่าง ไปอย่างงี้หรือเปล่าท่าน
คือในความคิดของผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมผมก็เป็นอัยการมา ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะ
ครับ
ยังไม่เคยเจอ
อืม
เรื่องที่เอาไม้ในป่ามาสวมเป็น ไม้บ้านเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยเพียงแต่ว่าเหมือนเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็ ป้องกัน ใช่ไหมป้องกันป้องปรามอะไรว่าอย่าให้มันเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
อืม
แล้วมันก็รักออกเป็นในลักษณะของพวกทำธุรกิจแบบ แบบพ่อค้ามากกว่าที่จะมันจะมีเรื่องแบบนี้แต่เรื่องชาวบ้านมันไม่มี ชาวบ้านทั่วไปมันไม่มีเรื่องว่าจะเอาอะไรมาสวมอะไรไม่มีหรอก
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าเรื่องของตัวเอง และอย่างหนึ่งผมก็มองว่าเรื่องเหล่านี้นะถ้าพูดกันโดยหลักรัฐธรรมนูญนะฮะ การที่ไปออกกฎหมายจำกัดตัดสิทธิ์เขาแบบนี้นะ
ครับ
เขาถือว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับประชาชนมากเกินควร
อืม อือฮึ ๆ
หน้าที่บางอย่างควรจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ ครับ
คุณจะป้องกันอะไรคุณก็ป้องกันไปแต่อย่าคุณอย่ามาเพิ่มภาระให้กับชาวบ้านโดยไปจำกัดตัดสิทธิที่พึงมีพึงได้ของเขาจนกระทั่งว่าทรัพย์สินเขาเนี่ยกลายเป็นของที่ไม่ใช่ทรัพย์สิน
อา อา
กลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นของคุณไปเป็นของรัฐไปแทนที่ว่าจะเป็นของของประชาชนเจ้าของ
ครับ อยู่ในที่ตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้มันมัน มันกลับเป็นตาลปัตรไป
ทำไมท่านไม่ใช้วิธีว่า ลองไปดูซิว่า ถ้ามันจำกัดสิทธิ์คนขนาดนี้เนี่ย มันจะขัดรัฐธรรมนูญ ขอตีความกฎหมายตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ?
คือการตีความแบบนี้ไม่ได้ต้องเป็นคดี
ต้องเป็นคดีก่อน
ครับเป็นคดีแล้วจำเลยก็สู้คดีว่ากฎหมายฉบับนี้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับผมก็เชื่อว่าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญในศาลรัฐธรรมนูญเขาก็คงต้องชี้
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าชี้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ขัด
อืม
ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อาจจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกหลายฉบับนะครับ
มันอาจจะมีเรากำลังติด พยายามตรวจสอบดูว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันล่วงละเมิดรัฐธรรมนูญแบบนี้
ครับ อา
แต่ที่เราหวังว่าจะให้เรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญมันไม่ถึง
ครับ
เพราะว่าเขาต้องสู้คดี
อา
ทีนี้ ชาวบ้านเนี่ยพอมีเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ เขาไม่รู้จะสู้สู้ทำไมอะไรก็รับสารภาพมันก็จะจบจบกันเพื่อว่าศาลรอการลงอาญา ปกติศาลก็ท่านก็รอนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มันไม่มากมาย แต่ถ้ามันสมมติเขามีสักห้าต้นเนี่ย บางทีไม่โดนรอนะ
อืม
จำคุกอะ
ครับ
จำคุกยังไม่พอสมบัติพระสถานของเขานี่มันเป็น
อา
กลับโดนริบเลย
สรุปแล้วก็คือว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเตรียมเสนอแก้ และเป็นการแก้มาตราเดียว
มาตราเดียวครับ
คือมาตราเจ็ด
ครับ
เพื่อที่ทำให้การทำกิจการหรือการประกอบกิจการด้านเรื่องของไม้สักไม้ยางเท่านั้น
ไม้สักไม้ยาง
ที่จะทำให้
ครับ
สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเอง
ไม้สักไม้ยางที่อยู่บนที่ของเอกชน
ครับ
ครับเราก็จะไม่ยุ่งตรงอื่น
อืม
เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยได้ปลดพันธนาการอันนี้ไป
ครับ
แล้วเขาจะได้ใช้ประโยชน์จากกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินของเขาเหมือนกับที่มีกรรมสิทธิ์ในสิ่งอื่นทั้งหลายแหละ
ครับ
นะฮะโดยที่รัฐไม่เข้าไปจำกัดตัดสิทธิเขานะครับ
คิด คิดว่าใช้เวลานานไหมครับ แค่มาตราเดียว
ผมว่าเรื่องนี้ผมยังยังหวังนะคือถ้าที่ผมทราบเนี่ยกรมป่าไม้เองเขาก็มีความเคยมีความคิดเรื่องนี้
อ๋อ
อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
แต่หมายความว่าในในความเป็นรัฐะเนี่ยเขาคิดอะไรบางเรื่องเนี่ย เขาก็มักจะอาจจะเป็นกังวลว่านำเสนอออกไปแล้วเนี่ยมันจะมีคนเห็นด้วยไหมคนคัดค้านไหมอะไรเงี้ยนะฮะเขาคงคิดสารตะหลายเรื่อง
ครับ
แต่ในความเป็นพรรคการเมืองเนี่ย เราต้องมองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ครับ
นะครับบางทีเจ้าหน้าที่ของรัฐก็บอกอ๋ออย่างนี้ ก็ทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยขึ้นซิอะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดแต่ในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย
อืม ๆ
ผมว่าเขาก็มีหน้าที่นะ
ครับ
ป้องกันปราบปรามนะแล้วเขาดูแลป่าไปนะไอ้นี่มันอยู่ในบ้านคนเนี่ย
ครับ ครับ
คุณดูแลในป่าอย่างเดียวว่าอย่าให้ใครไปเข้าบุกเข้าไปในป่าแล้วไปตัดไม้จากป่ามาก็ใช้ได้แล้ว
ครับ
แต่ในบ้านของเขาคุณไม่ต้องมายุ่งหรอกและข้อสำคัญคือว่า ถ้าหากมีการตัดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีต่อ ที่เป็นหลักฐานอยู่ ตรวจพิสูจน์ได้ตลอดเวลา
ครับ
แล้วเราก็ให้โอกาส สำหรับเจ้าของนะในกฎหมายฉบับนี้นะว่า ถ้าเจ้าของ ต้องการให้ทางการเนี่ยออกหลักฐานให้ ว่าไม้นี้คุณตัดจากในที่ของคุณเนี่ย
ครับ
ให้ พนักงานเจ้าที่ออกให้ด้วยนะเราเขียนไว้ไว้ไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะฮะ
ครับ
ไว้วรรคหนึ่งเขาเรียกวรรคหนึ่ง
อืม
คือเพราะฉะนั้นถ้าว่าว่าก่อนจะตัด นะก่อนจะตัดโค่นไม้นี้
ครับ
หลังจากหลังจากที่กฎหมายนี้ออกไปแล้วนะ ก่อนจะตัดโค่นไม้หรือว่าก่อนจะแปรรูป ถ้าประสงค์จะได้หลักฐาน เพื่อพิสูจน์ว่าไม้นี้ได้มาอย่างไร
ครับ
เพราะว่าต่อไปมันจะมีปัญหาว่าเวลานำเคลื่อนที่ไปอะไรพวกนี้
อืม บางทีข้ามเขตไปอะไรไปอย่างนั้นนะครับ
อ่า ก็ถ้ามีใบนี้ไปก็ ก็จะป้องกันไม่ให้ใครมาเที่ยวจับเป็นผู้ต้องหาว่าไปตัดไม้ทำลายป่าครับ
ครับ ครับ นี่ก็คือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเตรียม
ครับ
เสนอเข้าไป
ครับ
แล้วก็ไปรอว่ากระบวนการผ่านสภาจะเป็นยังไงอะไรยังไง ก็ดูตรงส่วนนั้นอีกทีหนึ่ง
ผมผมว่ามันมันน่าจะมีคนเห็นด้วยเยอะ
ครับ
นะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
อ่าครับ
ที่ต้องติดตามดูนะฮะเรื่องนี้
ครับคือคือคือเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเมื่อเข้าสภาเนี่ยคือคือตอนนี้ เสียงสะท้อนเนี่ย ผมได้ยินมาหลายเสียงแล้ว
ครับ
คือมีคนสนใจ เห็นด้วยกับเรื่องพวกนี้นะฮะโอ้ดีดีเขาบอกดีเสียงสะท้อนแบบนี้แล้วก็คงเป็นกำลังใจให้เราที่คิดหาเรื่องอื่น
ครับ
แล้วก็ผม ผมก็มีความคิดที่จะทำต่ออย่างนี้ ก็คือพระราชบัญญัติสวนป่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อืม ครับ
ก็เตรียมไว้แล้วเหมือนกัน
ครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้า
กำลังศึกษาคราวหน้าเราจะมาพูดกันเรื่องนี้
เรา คุยกันเรื่องสวนป่าอีกสักทีหนึ่งนะครับ
กับคราวหน้า
วันนี้ต้องขอบคุณท่าน ประธานชื่อยาวนะ ประธานคณะทำงานด้าน
คณะทำงาน
กฎหมายและนิติบัญญัตินะครับ
กฎหมายและนิติบัญญัติ กับ
ที่มาพูดคุยกับเราในเรื่องเล่าภูมิใจไทย
กับ
ขอบคุณท่านมากนะครับ วันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้ลาท่านผู้ชมพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ